เนาะ
คุณคำน้อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
จ้า
คุณคำน้อยอยู่ อำเภออะไรพะเยาครับ
จังหวัด
อยู่อำเภอเมืองพะเยาเจ้า
จะ
อืม
ร้องทุกข์เรื่องอะไรครับ
การร้องทุกข์หวานมีอัน ญาติพี่น้องกันเนี่ยเขาว่าจะไปฟ้องเนาะ <coughs> ตีนะของหัวนะ ตีอันของลุงเปิ่นอัน
อืม
เปิ่นแบ่งกันแล้วเนี่ยแล้วก็
อืม
ตีตั้งเตี้ยวนั่นมันเป็นอยู่ในโฉนดของลุงเปิ่น
อืม
แต่ แต่ก่อนเนี่ยมันกับถูกกันดีกันเนาะแล้วมาเดียวเนี่ยมันมามาถูกมาบอกกันเนี่ย
ค่ะ
บัดเดี๋ยวนี้มันบอดีกันแล้ว
อืม อืม
เจ้า
โอ
เอ้อ
พี่น้องกันอีกอ่ะใช่ไหมเนี่ย
พี่น้องกันนั่นเนาะน้องๆของเปิ่นนั่นเนาะเออ
น้องๆของเปิ้ล
เออ
อืม
เออ
เออก็เดี๋ยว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 ถามใหม่นะถามใหม่
เขาว่าจะ
ค่ะ
นะ เอ่อที่ดินเนี่ยที่ดินกี่ไร่อ่ะ
เจ้า อ๋อไว้ที่ดินไหลเดียวเจ้า
ไร่หนึ่งไร่เดียวมีพี่น้องกี่คน
อืม
มี ตีอันนี่ตัวจันก็สามคนพี่น้อง
สามคนแล้วที่ดินหนึ่งไร่นี่เป็น
คนละไหล คนละไหล
อ๋อคน
อืม
อ๋อสามคนสามไร่เหรอ
นี่ สามคนสามไหล
คือแบ่งกันแล้วได้คนละไร่อืม
แบ่งกันแล้ว
ใจแล้วแล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้
เปิ่น
แล้วมีปัญหายังไง
ตอนที่แบ่งกันเปิ่นมาแปลงหนทางเปิ่นจักไปตำคอหัวเลยหัวหน้าไปหัวหน้ามัน
อืม
แล้วมันเดียวนี่ ก็เลยว่า
ปัญหาแล้วปัญหาปัญหาเกิดกับผมแล้วตอนเนี้ย
ยัง
ค่ะ
น้องจิมมี่ฟังเข้าใจว่าที่พี่เขาพูดนะ
นั่นเนาะ
ฟังออกอยู่ค่ะก็คือตอนแบ่งเนี่ยก็มีการปักแหละว่าเออตรงเนี้ยในที่ที่เนี้ยจะให้มีทางออกก็คือเหมือนเหมือนเอาที่ของคนใดคนหนึ่งเนี่ยให้เป็นทางออกนะประมาณนี้
ใช่
เออ
ใช่ไหมคะคุณพี่คำน้อย
นั่น นั่นเนาะนั่นเนาะนั่นเนาะใจ
เออ
โอ
แล้วเจ้า
้
ประมาณนี้
แสดงว่านี้ปิดทางเข้าออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่พอไม่ถูกกันก็ปิดทางเข้าออกพี่หนอม
นั่นเนาะเป็นตัก อ่านเ
ก่อน
โอเค
จ้ากับเจ้ากับมาได้
ก่อนแบ่งนี่ก็ดีๆกันอยู่
โอ้
จ้
เจ้า
ก่อนแบ่งนี่ดีกันอยู่พอแบ่งกันเสร็จปั๊บก็อีกคนนึงก็ปิดทางเข้าออกแล้วก็ปีน้องกันเนี่ยเนาะ
า อ่า อืม
อันเจ้าแต่มันจะได้ปิดเจ้าก็ให้เขาเตี้ยวตลอด
ค่ะ เอาให้เที่ยวอยู่
เนี่ย เตี้ยวเตี้ยวอยู่น่ะ
ไอ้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 เจียวก็คือว่าให้เดินเข้าเดินออกอยู่
อ่าให้ไปให้มาอยู่
แต่นั่นนะให้เดินเข้าเดินออกให้เดินผ่านได้ตีจะเป็นตีของลุงเปิ่นของลุงแฟนเจ้าเนี่ย
แล้วตอนนี้ล่ะแล้วแล้วแล้วตอนนี้ล่ะ
แต่ตอนนี้มันมาดีเขาก็ว่าจะไปฟ้องเอาจะไปฟ้องเอาตีนะให้เป็นสาธารณะ แล้วก็พอดี
อ๋อ
ตีน่ะมันอยู่ในใบโฉนดเจ้า
อืม
อืม
คือคุณลุงที่ที่ที่คุณพี่คำน้อยพูดถึงนี่คุณลุงนี่ก็คือเป็นสามีของคุณคำน้อยถูกต้องไหมคะ
ตีตีตั้งเจ้า ใจใจเจ้า
อ่าแล้วแล้วแล้วที่ของคุณคำน้อยเนี่ยก็คือของคุณลุงเนี่ยก็คือเป็นเป็นที่ตรงเนี้ยที่เป็นทางเข้าออกนี้ใช่ไหมคะ
ใจใจเจ้า
แต่พี่น้องอาจจะมาฟ้องว่าไอ้ที่ทางเข้าออกเนี่ยคุณลุงให้เป็นที่ทางสาธารณะเถอะประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อประมาณนี้ค่ะพี่หนอม
แล้วไม่เราไม่ยอมเหรอ
กับมันเจ้าสะตึงมาขย้อมหมอเขาเขาซ้ำแต่เด้อทำแสบกับลุงขนาดนักเลย
อืมเขาทำแสบมากอะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
อื มอ ม
อืม
น่ะ
คือจริงๆนะผมอาจจะฟังเข้าใจได้ไม่เข้าใจบ้างเนี่ยนะแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยคือที่ทั้งสามไร่เนี่ยสามเจ้าเนี่ยคือเป็นที่แปลงเดียวกันมาก่อนแล้วมาแบ่งพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่เจ้าใจ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีทางออกจากที่ทั้งสามแปลงนี้ด้วยกันนะนะ
อืม
ใช่
คนใดคนหนึ่งจะไปปิดคนใดคนหนึ่งจะมาปิดไม่ได้
เจ้าก็คิดแค่นั้นเนาะ
แต่การที่จะให้บังคับให้เอาที่ตรงนี้ไปเป็นที่สาธารณะเนี่ยอันนี้ทำไม่ได้ครับ
ไม่ไม่ เจ้า
ทำไม่ได้
นั่นเนาะเจ้าก็มาปรึกษานี่เนี่ยเขาอ่ะเขาจะไปฟ้องเอาอี
เออ
อืม
เนี่ย
ไม่ได้ทำไม่ได้
จะให้เป็นสาธารณะอีเนี่ย
แต่ถ้าปิดอ่ะปิดไม่ได้ แต่ถ้าจะไปบังคับให้เป็นทางสาธารณะยกให้อบตหรือเทศบาลนี่อย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
เขามีสิทธิ์จะไม่ยินยอมเพราะเป็นสิทธิ์ของใครของมันไง
นั่นเนาะ
อืม
ถ้าสมมติว่าสามคนเนี่ยหนึ่งคนยอมก็เรื่องของเขาแต่อีกสองคนไม่ยอมหรืออีกคนหนึ่งไม่ยอมก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะเป็นสิทธิ์ส่วนตัวอ่า
เจ้า นั่นเนาะ
อืม
จะไปฟ้องยังไงก็ไม่ได้ล่ะครับคุณคุณคุณป้าคำน้อยครับใช่ครับ
ที่ที่ อ๋อ เจ้าเจ้า อันพ่อว่านะ
อยู่ที่ความสมัครใจ
เจ้าพ่อว่าตีนั่นนะ
แต่เราจะปิดแต่เราจะปิดไม่ให้อีกสองแปลงเนี่ยออกไม่ได้ยังไงต้องได้ออกด้วยกัน
อืม
อ๋อ
อืมก็เหมือนว่า
อืมเราจะปิดไม่ได้นะ
พี่คำน้อยก็ไม่สามารถปิดทางได้
คือคือคือที่สามแปลงใช่ไหมคนหนึ่งเนี่ยปิดอีกสองถึงสองคนออกมาไม่ได้ไม่ได้นะปิดไม่ได้นะครับถ้าปิดเขาก็ต้องฟ้องแต่ว่าไม่ได้ว่าฟ้องให้เป็นที่สาธารณะฟ้องเปิดทางครับ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ใช่ฟ้องเปิดทางเข้าออกแล้วยังไงก็ต้องเปิดให้เขาอยู่แล้วโดยกฎหมายครับ
อืมอืม มันนั่น มันที่แต่มันมันจะเป็นหนทางนะเจ้า
อืม
มันเป็น
เป็น
อืม
ตีนาเนี่ยเราก็
เออเป็นทางเดินใช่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 เป็นทางเดินก็เหมือนกันต้องยังไงก็ต้องได้ออก
อันลุงเป็นก็
อืม
สู่ถนนนะครับยกเว้นว่าทั้ง
ค่ะ
อ๋อ
นั้นพี่น้องสามคนต้องตกลงกันใช่ว่ากันที่มาสักส่วนหนึ่งให้เป็นทางออกไปเลยทำทางกันทางออกเลย
ของของเขามันจะได้เสี่ยงนะเสี่ยงกับหางลุงคนเดียวเนาะ
เอ
อ
ของเขา
อื
ม
ของเขามาได้มาไม่เสียอย่างสักอย่างมาจะเป็นตังเดินสักอย่างแต่มี
เหมือนเขาได้เต็มเต็มอ่า
นั่นเนาะ
อืม
ของเขาสองแปลงอะนะเขา
ถ้าตกลงกันไม่ได้ถ้าถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ยังเดินเข้าเดินออกก่อนได้เพราะเป็นที่นานะ
ค่ะ
ปิดไม่ได้นะคุณป้านะปิดไม่ได้นะป้านะแล้วเอาไปเป็นที่สาธารณะก็ไม่ได้นะครับเป็นสิทธิ์ส่วน
เจ้า อืม เจ้า
อืม
ตัวนะแต่ว่า
เจ้า
เราจะปิดพี่ปิดน้องไม่ให้เข้าไม่ให้ออกไม่ได้ครับเพราะมันเป็นที่แปลงเดียวกันมาก่อนมันเป็นทางจำเป็นนะ
อืม ค่ะ
แต่นะเจ้าก็เลยจะมาถามนี่เนี่ยเจ้าก็มาใครเข้าใจ
ครับ
อืม
นะ
อ่าเอาละเอาตามนี้นะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าสวัสดีเจ้า